โอ้ นี่ อ้ออ้อไปจุก กับทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดทุกคู่ทุกคน สบายดีตอนเช้าๆทุกคนเลย มันจะ นอนไห้ทุกคนเลย นอนไล่ควายเบิดคืนทุกคนว่าจะไปลัดไก่ตอนเช้านะลัดไก่ลงคอนก็ ตื่นสายทุกคนเลย ลัดควายนะ ควายก็ เฮา ไห้เฮาโซนเบิดคืนนะไหลออกก็ ยังมาเฮาทุกคนเลย เดี๋ยวอ๋อหาอยู่หากินทุกคนนะ หา จอบเบิ่งแถวโซนมันต้นเขาแหละทุกคนเลยบางทีเห็นไก่ลง กินมา กินมันต้นเขาทุกคนนะ เป็นเลิกกะติดตามรับชมไปน้ำกันทุกคนว่าเฮาสิได้ผลน้ำมันนี้นะ เดี๋ยวเฮากะสิออกไปเลยทุกคนนะ ก่อนอื่นกะขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนทุกคน บ่ได้ลงคลิปทุกคนนะ เนื่องจาก การน้ำมันต้นทุกคน อ่า อดเบิ่งไปสิก่อนทุกคนนะ เฮิงได้ลงตัวนึงคลิปกับทุกคนนะ ว่ามันต้นกะโซนนี้กะ คือจะแล้วแหละทุกคนเนี่ย ตัดลำแล้วได้ เบิดแล้วนะทุกคนนะตัดลำนะตัดลำมันต้นตัดแล้วเบิดเลยตั้งแต่ เอาแต่งัดแล้วก็เอามาปั้นทุกคนเนี่ย น่าจะบ่หึกดอก เดี๋ยวก็จะได้พบพอกันอยู่ป่าพุ่นแรกทุกคนเลย ตอนนี้การ การแห้งทุกคนเลยช่วงนี้นะ มันบ่มีเวลาเลยทุกคนเลย เผาหน้าการเยอะมันแล้วแล้วก็ จะขึ้นไปหาอยู่หากินอยู่ป่านะทุกคนนะ แต่เอาไหนตัวนี้เลยทุกคนมันลงลายนะ คนไก่ตัวนึงนะน่าจะแม่ไก่ป่าน่าย้างไปเลยทุกคน อ่า สับ เอาไปเบิ่งนะน่าจะแม่ไก่ป่าทุกคนนะ เพราะมันอยู่ตัวเดียวนะ ขอนไม้ดำๆใหญ่ๆนะทุกคน นะ ก็ นะ สุดท้ายมากะ ยิงบ่ถึกทุกคนเอ้ยเสียดายนะ คนละคิดว่าไก่นะสามโตทุกคน มันมาแล้วมันโมเมนทุกคนเลย ไก่แม่มันเห็นค่อยก่อนนะมันบินไปไก่ผู้แล้วง่อยโจดอยู่ทุกคนเลย ยิงบ่ถึก โอ้โสแห้งทุกคนเลย มันได้แล้วบาทนี่ ระยะกับบ่อนยิงกับประมาณ สิบห้าเมตรทุกคนเลยบ่ถือนะ ยิงฟ้าวโพดทุกคนเลย ตุ่มเจอแล้วก็เจิดไปเบิดเลยทุกคนเตะพลาบพลาบไปนะ ไปจอบเบิ่งนกเป็ดน้ำทุกคนเลย ลงฝ่ายเขานี่นะ ไก่พลาดเลย นกกระโบนะนกขาวๆนะ เป็นหมูอยู่นะ เรียบร้อยแล้วทุกคนเลย ขาวๆนั่นเลยทุกคนเลย เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวจะหาเบิ้งหมู่มันอีกก่อนนะ จังน้อยไปเก็บทุกคน ทั้งแคมสายหน้าเขาไก่ป้าคันนะทุกคนเลย นกกระโบนะทุกคนนกขาวๆนั่นนะ นกย่างกับแบบนึงทุกคนนี่นกกระโบนะนกขาวนี่ เคยได้จากเธอนะ ลอง ไปปิ้งลงเบิ้งทุกคนนะ ยิ่งลองไปปิ้งลงเบิ้งนะพอได้ความเว้าทุกคน นกนี่นะค่อยบ่เคยได้จากเธอนะนกนี่นะ ไป วันนี้ก็ เดี๋ยวจะไปเบิ้งไก่ตัวมันขันนี่ก่อนทุกคน เดี๋ยวลุ้นไปน้ำกันทุกคนเลย จะมันจะมาหรือว่าจะสิได้ยิ่งหรือว่านะ มันคันคันเชิงปากกระชานี่นะทุกคน ปากกระชาทั้งเนื้อนี่นะมันคันนะ เดี๋ยวคอยย่างไปย่างไปแล้วก็พังทุกคนพังเสียงมันสะนะ ย่างไปสองสามบ้านแล้วก็พัง พังมันสะเสียง ตีมันเข้หากินนะ เสกพอเขาบอกว่า เสก ได้ยินแล้วทุกคนไก่ป่านะ จะคิดได้หรือไม่ได้นะ อ่อนกระจุยเลยมัน อ่อนกระจุยแล้วนะปีวัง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  อยู่หรือว่าทุกคนเลย รู้รู้โดดถึกกับพ่อนะทุกคนนะ โอ้ไปแล้วทุกคนเลย ไปแล้ว โอ้หมดไล่ทุกคนเลย ถือขามันทุกคน โอ้ย เสียดายนะ ไปย่ามันทุกคนนะ ถือขาดีกว่าบินไปตายหน้าทุกคนนะ ปืนมันบ่จะแน่นอนแล้วทุกคนนะ อาวุธนะ ก็ตัดออกนะตัดออกแล้วมันยิงมันบ่แน่นอนเลย และมาจอบเบิ่งก็ย่าว่าเขามาต่ออยู่นี่ทุกคน แล้วมัน อยู่ทงพุ่นนะ กายเท่งโหขึ้นไปบักจุงชูงทุกคน คนเลยยิ่งนะ ถ้าไปฝาวเนี่ยก็ย่ามันเห็นนะพอดีค่อยมังยางเข้ามาก็ เล่นออกไปก็เห็นโลดทุกคนใกล้นะมันเห็นค่อยเลย ว่ากะว่าสิเอาว่าคักๆทุกคนเลย สุดท้ายก็ ไปจ้อยทุกคนโอ้ ไปล่อมือแล้วบัดนี้นะ กะว่าสิต้มชวาบักคักทุกคนเลย <laughs> สุดท้ายแล้ว บ่ได้ทุกคนเลยโอ้ย อันนี้ก็เป็นเลย เป็นยันเฮาคิดไปก่อนว่าว่าเนาะสิได้ว่าสิต้มสวา ไป ไป ไปหาตัวหน้าทุกคนเลย ไก่ตัวนี้ก็ จากมันละไปทั้งเลิกแล้ว เอา อันนั้นก่อน เอาปล่อยอาวุธก่อน ไปเดี๋ยวลุ้นนำกันทุกคนนะ พบไก่สามชี่โตกัน ยิงมัดกูโตกันยังบ่ได้ทุกคนโอ้ย โอ้ยแต่ว่า ก็แม่นเมื่อกี้นี่นะกันมันมันตกที่ดินเนี่ยแม่นมันไปบ่ได้ทุกคนนะไก่นะ ผมขามันหักดิ ซึ่งมันเลยไป ตกไปค้างทั้งเลิกแล้ว ขามันหักแล้วน่ะ มันลงดินแล้วมันบ่มีแห้งกระดองบินขึ้นทุกคนเลย แม่นได้นะก็แม่นมันตกลงดิน อันนี้ผัด มันบ่ตกลงดินทุกคนเลย เสียดายนะ น่าจะอยู่หน่วยเล่าตัวหน้าพุ่นแหละเห็นมันบินออกมาทางนี้นะ เสียดายนะเดี๋ยวไปหากัน น่ะยิงอีกแล้วทุกคนเอ้ยไก่ป่านะ สามบาทแล้วนะค่อยนะ เมาผู้เดียวนี่ตายหาได้ยิงมีทึนี่เชอะ โอ้ คนเอ้ย คนนะ เนาะ ปอด เบิดคำชีวะทุกคน บินลงพ้นนะเดี๋ยวจังน้อยลงไปน้ำทุกคนนะ จักตายบ่ตายบ่ฮู้นะ นี่ อ้ออ้อไปจุกเลยทุกคนนะโอ้ตัว นี่ โอ้ ขันน้ำได้เนี่ยไม่เรียบร้อยทุกคนใกล้นี่นะตายแน่นอนนี่ สอดช่ำนี้แล้วนี่เลือดก็เห็นนี่ติดอยู่คนนะ โอ้ทุกคนเอ้ย มันคือเป็นตัวนี้วะ คนกระซ้ำนี้แล้วนะไปอ้อไปต้นทั้งซีนพ้องทุกคนนะ คนนะ กองกระพูนอยู่นะ มีแต่หดทั้งเม็ด โอ้ยมันกัดนะลูกปืนนะกระสุนนะ กระสุนกัดนะพี่ทุกคนเนี่ย เป็นเม็ดมาเลยนะ กองกระพูนอยู่นะวันนี้ทุกคนนะ <laughs> เนาะขาดเป็นตุยไปคนนะ คนน้อยคนใหญ่ สีน้ำลงเบิ่งทุกคนเลย น้ำก็บ่เห็นแล้วก็ ถือว่าทิ่มตัวนี้นะบ่รอดทุกคน บ่รอดอย่างแน่นอน ถือว่าได้ทิ่มแล้วนะตัวนี้นะ คนนี่ติดนะมันนี้เลยนี่ ติดน้ำนี่ทุกคนเลยติดน้ำงาไม้น้อยน้ำนี่ โอ้ยแมบจะคักมาคักทุกคนเอ้ย ชักแล้วเมื่อกี้นี่เนี่ย ตึบเจอหงายพระท้องพลางแล้วทุกคนเลย ก็ยังไปได้นะ เดี๋ยวที่ไปหาแล้วเบิ่งทุกคนเลย มันบินห้ามไห้ไห้ก็ไปนี่ทุกคน ไปลงเพิ่นนะใครมัน ไปก็กันยังเห็นว่ามันบินไปอยู่แหละปะนะทุกคนนะ ไปกับบ่น้ำโต้นะ มันจะน้ำก็เสียดายทุกคนเอ้ย ไก่ภูบางใหญ่นะได้ยิ่งซ้ำนี้แล้วหดซ้ำนี้แล้วนะ ปะบ่ได้ทุกคนเดี๋ยวสิน้ำลงเบิ่งนะ มันเจิดมา ตะพุนนะทุกคนแทะแทะเข้ามา ลงมงนี่แหละทุกคนเนี่ย กะเอานะน่าจะลงมงนี่แหละ เข้าไปเบิ่งนะ วิหูวิตาเฮาเล่น จักได้จักบ่ได้ทุกคนนะ วิหูวิตาเฮาเลยนะ จะคิดได้หรือบ่ได้ ทีมละลาแล้วทุกคนนะ ยังเข้ายุบอันนี้นะเจิดเข้ายุบนี่แหละทุกคนนะ ทีมใกล้ละลานะใกล้พุงใหญ่นะ นี่ ยกมันยุบตึบแล้วนะมันเข้าบ่ได้เลยทุกคนนะ เจ้าก็เฮ็ดแนวเลยนะเสียดายใกล้ แต่มันเข้าบ่ได้ ไอ้ทอเล็บแคมอันนี้นะ เล็บแคมทางควายนะ เป็นไก่กันแน่ทุกคนนะ ถึงพุ่นนะ ไปทุกคนไปลุ้นน้ำกันนะ มันสิเหม็น ไก่หรือว่านะ สอดสอดโจถึงนี่นะ ก็จะเห็นแดงๆทุกคนนะ ไก่ป่าบ่ แม่นบ่ แดงก็โดนเนาะทุกคนเนาะ อยู่ตึงพุ่นนะพอจะเห็นหางมันทุกคนนะ แดงคือไก่ป่านะ โอ้ เป็นนกกดทุกคนเลยโอ้ย เป็นนกกดนะ คิดว่าเป็นไก่ป่าทุกคนเลย เห็นแต่ ปีแดงแวบๆแล้วก็ยิ่งเราแล้วทุกคนเลย ไม่ได้แม่นกกดนะ นกกระปูดนะนกกระปูดตาแดงหรือนกกดทุกคนนะ กลับมือก่อนทุกคนในวันนี้นะ ได้สองโตและไก่ก็ยิ่ง สามโตสามโตก็บ่ได้จักโตทุกคนเอ้ยพอแต่ได้โยะไก่นะเดี๋ยวนี้นะ หอยสะหอยเคนะตามเข้มตัวพังนี้นะ ไปทุกคนเลย บนแคมไหเขานี่นะเขาจูดไหนี่นะ เศร้าเถาะพี่น้องเอ้ย ยิ่งไก่ตั้งสี่โตทุกคน ได้จักโตนะ ย่าและบันนี้นะไป โยกไก่นะ ตั้งกับไหดีกว่าทุกคนเลย ไปเดี๋ยววันนี้กับพูดแล้วทุกคนพบพอกันอยู่ไหพุ่นนะ อันนี้ก็สวยแล้ว ตอนนี้ก็ได้มาหอดไหแล้วทุกคนเลย ไปหากินก็ได้อยู่สองโตทุกคนเลย นกกระโบกับนก กดนะไก่ป่าก็ยิ่ง สี่โตก็ไม่ได้จักโตได้แต่หนทุกคนเลย ตอนนี้เขาก็ เฮ็ดโคแล้วไปที่เรียบร้อยทุกคนเลยเอามาปิ้งเลยตอน เฮ็ดโคกำบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะ ตอนนี้มีขาตั้งกล้องทุกคนเลย มีแต่เฮาปิ้งเอา นกประเภทนกกดกับนก นี่นะนกย่างนกกระโบนี่มันข้าวทุกคนเลย เฮ็ดโคกะมันบ่แซ่บนะ ต้องได้เอามา ปิ้ง ปิ้งจังแซ่บทุกคนเลย นกประเภทนี้นะ มันจะชวดทุกคนไอ้นกอันย่างนี่นะนกกระโบนี่นะ มันจะชวดนะ บวกกับมันแดดเนี่ยโอ้ย หอมใส่ๆแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ปิ้งให้มันแหมๆ มันยังแซ่บ เคยจะชุกแล้วทุกคนนะยังจักน้อยนะ